รถวิ่งกันเยอะอย่าลืมเรื่องความปลอดภัยนะครับพี่น้องนะครับขับรถ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ต้องระวังกันดีๆนะครับการถอย นะครับบางที รถมารอคิวข้างหลังอยู่อย่างเงี้ย นะครับ บางทีลืมดูหลังใส่เกียร์ถอยถอยตามกันนะครับ ก็มีกันบ่อย รถพี่นนท์ก็เพิ่งโดนถอยตำนะครับ ดีแค่กันชนยุบ ไป ถือว่าตักทันนะเนี่ยรถเยอะ10 ล้อ3 6 ล้อประมาณ6โอ้โหยตะลุมโหยตะลุม ไม่ได้ใส่ระแนงมาครับ ไม่ต้องใส่งานเที่ยวใส่ระแนงมาเดี๋ยวก็ใส่เยอะ แอร์ตัดอยู่ เอ้ถ้าน้องมะนาวเสร็จเอามาเปลี่ยนเอาคันนี้ไปย้ำหมุดซะหน่อย เอาคันนี้ไป ย้ำหมุดแล้วก็ ทำอะไรอีก ย้ำหมุดกันชน แล้วก็ย้ำหมุดซุ้มล้อ โอ้ นึกว่าจะหมดหนาวแล้วไม่หมดสักทีนะนี่ ไปด้วย เอาไปด้วย ไป วิ่งยากไหม
ไม่ยากนะ
ไม่ยากเหรอ
ไม่ยากตรงทางเข้านิดเดียวเองมันฝุ่นเฉยๆขึ้นถนนก็
อ๋อ
ไปตามรอบเลย
ไกลไหม
น่าจะ5 โลไหม
ขาละ5 โล
น่าจะได้5 โล
อืม อู้ โคตรฝุ่นอ่ะ
มันลั่นปกปกปกลั่นอะไรขนาด
หืม
มันเนบลั่นป๊อกป๊อก
บูทหรือเปล่าวะบูทแหนบหรือเปล่า ดูบูทแหนบสึกหรือเปล่า
ชอบคันนี้มันโล
หืม
คันนี้มันโล โอ้มันเท่ดี
KM ใช่ไหม
แต่งสวยๆนี่ยังรอนะคันนี้ เขานี่ไป3-4เลย
หืม
อู้เขารูด3-4เลย
เหรอ
รูดประคบสองคันนั้นนะอู้
อืม
ยิ่งคันสีฟ้าแล้วยิ่งแต่รุนแรงเลย
โอ้ เราเขาเร็วหรือเปล่า
โอ้แต่เขาก็เหยียบแบบยับ
อืม อันนี้เติมน้ำมันเท่าไหร่วะนี่
สองถังไม่รู้ถัง500มั้งใช่ไหม
บ่
ไปเติมมาเมื่อกี้ไปวนเติม
อ๋อ เอาก็ไปเติมอยู่ปั๊มเหรอ
นี่เขาจออยู่ตรงอู่เนี่ยพี่ตรงก่อนทางเข้า
อ๋อ เอาไปซื้อกะลอนมาให้เรา
ใช่ขึ้นเรือ
อืม
อยู่ตรงทางเข้านั่นแหละ ตรงไหนทางเขาจะจอดรถนั่นแหละ
โอ้ เออตรงนั้นแหละบ้านเขา
มองเห็นไม่โคมองเห็นอะไรหมดนะ
นั่นแหละ
แต่เราไม่รู้จักเขาไง
อืม
เขาก็โจได้เสียงคุยกันเราก็โจตรงนั้นเลย โรพี่พี่มา
เออ เอื้อเอื้อ
คนหนึ่งเราประคบคันฟ้าเลยแกขับมาพาไปเขา
อืม ไอ้บูทหัวมันแตกเด้นี่ อันนี้กี่เที่ยวแล้วนี่
สี่เที่ยวเที่ยวนี้
สี่
ครับ เขาเปิด
หืม
สายจนพี่9 โมงยังไม่ขุดเลย
อ๋อรอน้ำมันหรือเปล่า
แต่ถ้าขุดสัก7 โมง 8 โมงนี่ได้เที่ยวอยู่
อันนี้เขาวิ่งได้วันละ18นะ
เขาว่าเขาได้นะแต่เขาเยียวกันยับเลยนะ
อืม เหรอ อืม รูดไม่ได้แล้วนี่ต้องไปเรื่อยๆไม่งั้นแหนบไปแน่ ไม่รอด
แต่ละชิ้นนี่ไม่ใช่
อืม
ถูกๆ
ต้องได้18อ่ะ ต้อง18อ่ะ
ผมต้องตั้งใจให้มันได้เลยแต่ต้องดูก่อน
<laughs> อันนี้เที่ยว140อ่ะนี่
เราเที่ยวใช่ไหม
เออ ไม่ถ้าเกิดว่าวันนี้เติม2ใช่ไหม วิ่งก็ถ้าน้ำมันเหลือ
คุณนึกจะเติมหนึ่งดูก่อน
พรุ่ งนี้เติม1ดูก่อน
ใช่เพราะว่าถ้ามันเหลือถ้ามันไม่ตกเยอะ น้ำมันเอามาเราหมดด้วยไงเมื่อเช้า
ก็ดูว่ามันหมดประมาณเท่าไหร่ต่อวัน อาจจะวันนี้เติม2พรุ่งนี้เติม2อีกวันเติม1 ก็ได้
ใช่มันต้องทดอย่างนั้น
เออนั่นแหละ
ถ้าเติมโซนทุกวันไม่เหลือหรอก
ว่ามันน่าจะ 18เที่ยวนี่น่าจะไม่ถึงพันนะ18เที่ยวเนี่ย18เที่ยวผมว่าไม่น่าจะถึงพันนะ ว่าวิ่งระยะนี้
เนี่ยคันนี้แหละ
ไอ้แค่นี้นะ
ใช่แนวหักแกว่า
แนบหัก
หักสามท่อน
3
ข้างหน้าเมื่อเช้าฝั่งซ้ายแกทุบ
โอ้โห
เอายางมัดกับแกสองคน
โอ้โห
โอ้กลับ
เดี๋ยวหมดบ่อนู้นน่าจะเข้าซอยนี่แหละ
เขามีโบนี่บ่ ไม่รู้ทีมงานไหนเทใกล้กันนั่น
ทีมงานโชคสัมพันธ์
อยู่คน ละฝั่ง
โชคสัมพันธ์
ดูเขามาวะ
รถเสียพรเนี่ยนี่
เมื่อผมเคยเห็นเกย์อะ
วิ่งอยู่บ้านกรวดนี่
คันที่อยู่ตรงไอ้น้องนิดไหม ใช่คันนี้ไหม
ใช่
แกลงจากรถมาตามผมว่า เคยเห็นตรงไหนเนาะ ผมว่าเคยวิ่งคู่กับคันนี้นะ ไม่ใช่คันนี้นี่ที่เขาประกาศขายตอนนั้น
ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าขาย600,000บอกเห็น46ว่า600,000ให้ผมไปเอาหมดโอ้ยซีเคไม่เอาหรอก
อันนี้ก็เคยมีรถดำแล้วนะเนี่ย ตอนนั้นซื้ออะไรมา
7E
7E ตอนเดียว
ตอนเดียว
ขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
โอ้ตรงนี้แคบๆเลยเนาะ
แคบ
ที่อู่เขามีที่เป่ากงหมดไหม
มี
นอนนั่นเลยเด้อ
นอนอยู่กับเขานั่นแหละ
นั่นแหละ
ที่อาบน้ำก็ได้
เนาะ ได้อยู่เนาะ
ใช่เขามี คือมันน่านอนกว่ายูโบพี่
ใช่เออ
สบายเลย
เอาแมคโครเขาย้ายเข้าบ่อเหรอหรือว่าจอดนี่
ไม่โครไหน
เนี่ยแมคโคร
จอดอยู่นี่เลยพี่
ซินโบนะ
จะมีคันส้มจอดอยู่นู่นคันหนึ่ง
อ๋อนั่นฮิตาชิ นี่ครับจะถึงแล้วที่เทก็ไม่ไกลนะ
ไม่ไกลเท่าไหร่ ได้ไหม5 โล ถึงไหม
ไม่ถึงหรอก4 โล
ออกจากบ่อมาเลยนะ
ให้5แล้วกัน
ผมว่ามี4-5 โลอยู่
งานแกหลายพันเที่ยว นี่ถึงแล้วครับ โอ้เทปากทางเลยบอกวันนี้ นี่นะ
ทีนี้แล้วผมเนี่ย จะลงไปร้องเคสนี่แหละ
เอาแล้วใครแจกตั๋ว
เขาว่ามีคนจุดผมก็หาคนจุดไม่ใช่นั่งอยู่ในรถนี่รถกระบะนะ
เหรอ อ๋อ
กระบะที่อยู่ตรงแมคโคร
นี่
ผมก็จุดอยู่นี่เหมือนกัน
เหรอ ไม่เห็นมีคนแจกตั๋ว
ตอนหลังมันต้องมีใจตัวเนาะ
ว่าจะทำบอกก็ไม่ทันนะ ทำงานก่อนเลยกว่า
หาเงินก่อน
<laughs> หาเงินก่อน หาเงินได้ก็เปลี่ยนยางอีกเด้
ตอนนี้ เส้นในมันบวมแล้วเดี๋ยวมันดื้อๆๆ
เนี่ย ประคองประคองไปให้ได้สักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
ได้พี่ดูไอ้คันเมื่อกี้ที่สวนกับเราเมื่อกี้วะแนวหักอ่ะ
เหรอ
พี่ไปดูเลยหนักกว่ายางพี่อีก
<laughs> เหรอ
ทั้ง4 ล้อล้อหลังอ่ะ
นี่
จะเห็นไอ้ เหล็กอยู่แล้ว
เออ ใช้ได้ใช้ไปก่อน
อ๋อมันเป็นเกียร์สาม
อ่ะเราก็กลับครับก็ไม่ไกลนะครับวิ่งแป๊บเดียว ถึงว่าเนี่ยไปออกกันอยู่เนาะ
ใช่
แป๊บเดียวเอง
มันมาช้าตรง10 ล้อใส่ยืด
10 ล้อ10 ตัก
10 ตังเลยนะ
10 ล้อคนละราคาเนาะ
มีไหม200 กว่า10 ล้อ ถึงไหม
300 กว่านน
เที่ยวหนึ่งน่ะ ไปพี่ออก10 ล้อวิ่งนี่หน่อยมั้ง
อยากได้อยู่300 กว่าเลยนะคิดดูถ้าได้10 เที่ยวเท่าไหร่แล้ว
10 เที่ยวกันเหลือๆเนี่ยพอตกว่ามันชอบไปอย่างนี้แตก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 
น้ำมันก็ไม่ได้ต่างกับเราหรอก โอ้ยลง
ผมมาเที่ยวเนี่ยผมเสียวไส้เลยตรงเนี้ย
อ้าวนี่พี่หลงครับ10 ล้อเขารูดได้อยู่นี่
ได้
6 ล้อนี่แหละลำบากเลย ลำบากแหนบ
ชอบคันนี้ดูน่าจะเท่ ผมไป10 ล้อเขาเติมเสร็จหมดแล้ว น่าจะไม่เกิน
นี่ออกอย่างนี้มาขับดีกว่ามั้งเนาะ
เท่
<laughs> ราคาก็ไม่แรงด้วย
ค่าเที่ยวแบบว่าพอๆกัน
กะเที่ยวก็เท่ากันเลย
นั่นเลย
ถ้าแต่ช่วงล่างดีเครื่องดีนะ
บายเลย
ดูที่วันนี้จะได้กี่เที่ยวครับ18ไหม เนี่ยคันแนบหัก
นี่แหละ โอ้โห
ก็ยังวิ่งได้เลย
หักทั้งหน้าทั้งหลังนี่หรอ
โอ้โห
ไม่ใช่ธรรมดา
ของเราก็อย่าลืมก้มดูเด้อ โอ้ยตะลุ่มเลยต้องเป่ากรอง2 วันเป่าอันนี้ เดี๋ยวเราไปขยับรถออกก่อนเว้ยเกะกะเขานั่น วันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนานี้ครับ น่าจะได้ย้ายบ่อ โอ้ เสียงตอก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 เลยครับ เครื่องอะไรเนาะเนี่ย เสียงปั๊มลมหรือเปล่า10 ล้อตัวค่าเที่ยวแพงดีเว้ย เออ พอ เอ๊ะไม่น่าจะใช่เครื่องเดิมหรอกนี่คันนี้ อันนี้เปลี่ยนเครื่องมาหรือเปล่า ต้องไปถามซะหน่อยละ โอ้วันหนึ่งก็ โอ้โหกี่เที่ยววะ คันละ18เที่ยว ก็น่าจะ100 กว่าเที่ยวอะ ต่อวัน อาทิตย์หนึ่งก็ได้เงินแสนนะครับไมโคร ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเสียน้อย เทที่เดียวด้วย สบายเลย โอเคขับเองประหยัดไปอีก ไป ต้องเซฟรถให้ได้มากที่สุดนะครับ งานนี้ คนขับก็น่าจะจ้าง350ดูก่อนนะครับ น่าจะต้อง350แหละ ถ้า ดูก่อนถ้าได้เที่ยวเยอะก็อาจจะให้400ครับ ถ้ามัน ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ก็อาจจะ350นะครับ เพราะว่าแถวนี้เขาก็จ้างกัน350นะ ไป จ้อยนะคะ จับสองเลยเหรอ ลอกบางก็จะยากนิดนึงครับต้องยืนห่างแล้วก็ลากยาวครับ แต่รถไปทีก็ไปหมดเลยครับไม่โครอนะครับ ตอนนี้รถน่าจะพอดีแล้วนะครับ ประมาณนี้น่าจะพอดี เยอะกว่านี้ก็ รถดำรอคิวครับ ไป เอาอยู่ไหมโอ้ย เอาไม่อยู่ครับ อ่ะ สองละนับดูสิเสียน้อยใส่กี่ตัก สาม สี่ ห้า ห้าตัก ไป เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม นี่ รอแล้วเอาการ